สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 3 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ ก็คือลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในคาบที่ผ่านมาเราพูดถึงในเรื่องของภูมิประเทศในภาคเหนือไปแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้านักเรียนมองจากแผนที่ประเทศไทยจะเห็นเป็นกรอบสีแดงนะครับ พื้นที่สีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด 20 จังหวัดนะครับ จังหวัดน้องใหม่ที่เกิดขึ้นมาล่าสุดเลยก็คือจังหวัดบึงกาฬเนาะ ตามที่เราได้มองในแผนที่ประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศลาว แล้วก็ติดกับประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งสองประเทศนี้ก็จะมีพรมแดนเป็นที่กั้นนะครับ อย่างเช่นประเทศลาวก็จะมีแม่น้ำเป็นพื้นที่กั้นนะครับ ส่วนประเทศกัมพูชาก็จะเป็นพื้นที่ของภูเขานะครับ ที่กั้นเป็นเขตพรมแดนระหว่างสองประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของทิวเขาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับ ทิวเขาที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้นะครับ จะไม่มีความสลับซับซ้อนไม่เหมือนภาคเหนือนะครับ จะเป็นลักษณะของทิวเขาตามแนวยาวเนาะ ทิวเขาแรกเลยนะครับ ทางด้านทิศเหนือของภาคนะครับ ก็จะเป็นทิวเขาเพชรบูรณ์เนาะที่กั้นระหว่างภาค กลางกับภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในพื้นที่จังหวัดเลยเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าข้ามจังหวัดเลยไปก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทิวเขาที่2นะครับ จะเป็นทิวเขาดงพญาเย็นนะครับ ก็จะกั้นระหว่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคกลางเช่นกันนะครับทิวเขาสันกำแพงนะครับ ที่เรารู้จักกันในนามของเขาใหญ่เขาใหญ่นะครับ เราก็อาจจะเขาใหญ่เนี่ยเป็นเทือกเขาหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในทิวเขาสันกำแพงนะครับ ส่วนทิวเขาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นทิวเขาพนมดงรักนะครับ ที่ครูบอกว่า เป็นทิวเขาที่กั้นระหว่างพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับ บนทิวเขาพนมดงรักก็จะมีปราสาท หินเขาพระวิหารอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกทิวเขาหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณกลางภูมิภาคเลยก็คือทิวเขาภูพานนะครับ ที่กั้นระหว่างแอ่งสกลนครแล้วก็แอ่งโคราชนะครับ ซึ่งแอ่งสกลนครกับแอ่งโคราชตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบนะครับสองพื้นที่ใหญ่ๆเลยเนาะอย่างเช่นทิวเขาภูพานนะครับ ก็จะเป็นภูเขาโดดๆที่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่มีความเป็นภูเขาที่มีความสลับซับซ้อนมากเท่าไหร่เนาะส่วน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะมีพระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับหรือว่าภูกระดึงนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบอันซีนของจังหวัดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรา มีกำลังแรงกายอยู่นะครับสักครั้งหนึ่งก็ลองไปขึ้นภูกระดึงดูนะครับเพื่อจะ ดูพระอาทิตย์ตกนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะหรือว่าทิวเขาพนมดงรักอย่างที่ครูบอกไปก็จะมีปราสาทเขาพระวิหารนะครับซึ่งเป็นศิลปะหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นใน ยุคโบราณนะครับ ทีนี้เรามาดูแม่น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับซึ่งภูมิภาคนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นภาคที่ใหญ่พอสมควรนะครับก็จะมีแม่น้ำสายใหญ่ๆอยู่ประมาณ3สายนะครับแล้วก็แม่น้ำสายสั้นๆอีก1สายนะครับที่เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงนะครับแม่น้ำสายแรกอันนี้แน่นอนว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับนั่นก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะไหลต้นกำเนิดจะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับไหลลงมานะครับตาม แนวชายแดน ลาวเมียนมานะครับมาชนประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับจากนั้นก็ไหลตามแนวชายแดนของไทยลาวนะครับไปลงทะเลที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแม่น้ำโขงส่วนแม่น้ำที่2นะครับแม่น้ำมูลเนาะแม่น้ำมูลตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำสายใหญ่ของประเทศเรานะครับส่วนแม่น้ำชีก็จะเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศนะครับอีกแม่น้ำหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะแม่น้ำสายสั้นๆนะครับก็คือแม่น้ำสงครามอันนี้จะเป็นแม่น้ำที่อยู่ในเขตพื้นที่ของแอ่งสกลนครนะครับก็จะเป็นแหล่งแม่น้ำสายที่ทำหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรนะครับของพื้นที่ในแอ่งสกลนครนั่นเองนะครับอย่างเช่นแม่น้ำชีนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำโขงเนาะที่กั้นระหว่างพรมแดนระหว่างไทยกับประเทศลาวนะครับ อันนี้เรามาดูที่ราบในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับพื้นที่ราบอย่างที่ครูบอกไปว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด2แอ่งนะครับก็คือแอ่งสกลนครแล้วก็แอ่งโคราชนะครับซึ่ง2แอ่งนี้จะมีเทือกเขาภูพานนะครับเป็นเทือกเขาที่ทำหน้าที่ในการ แบ่ง2แอ่งนี้ออกจากกันนะครับถ้าเป็นแอ่งโคราชก็จะมีแม่น้ำชีแม่น้ำมูลเนาะที่ทำหน้าที่ในการ หล่อเลี้ยงนะครับส่วนแอ่งสกลนครก็จะมีแม่น้ำสงครามนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคอีสานนี้จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะมีอากาศแห้งแล้งเนาะด้วยความที่เป็นภูมิภาคที่โครงสร้างทางธรณีวิทยาเป็นดินทรายนะครับก็จะเป็นดินที่ไม่ค่อยเก็บน้ำเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ ในภาคอีสานเนี่ยในฤดูแล้งเมื่อหมดฤดูฝนไปแล้วค่อนข้างจะแห้งแล้งมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของในโซนของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับจะอยู่บริเวณพื้นที่ของแอ่งโคราชแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีเขตพื้นที่ชลประทานเนาะทำให้ ฤดู แล้งพอที่จะมีน้ำอยู่บ้างนะครับปัจจุบันนี้ทุ่งกุลาร้องไห้ก็จะเป็นพื้นที่ในการปลูกข้าวหอมมะลิชั้นดีเลยนะครับส่วนประเพณีนะครับด้วยความที่อากาศแห้งแล้งแบบนี้ก็จะมีการแห่นางแมวนะครับหรือว่าศิลปะวัฒนธรรมที่ ใครก็รู้จักของภาคอีสานเลยนั่นก็คือบุญบั้งไฟนั่นเองนะครับเพื่อที่จะขอให้ฝนตกนะครับทีนี้เรามาสรุปกันนะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย20จังหวัดนั่นเองนะครับอันนี้นักเรียนก็ลองไปศึกษาดูเนาะส่วนเทือกเขาที่สำคัญก็จะมีเทือกเขาเพชรบูรณ์เทือกเขาสันกำแพงเทือกเขาพนมดงรักแล้วก็เทือกเขาภูพานนะครับส่วนแม่น้ำก็จะมีแม่น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำโขงเนาะที่เป็นเขตแดนแล้วก็แม่น้ำสงครามที่อยู่บริเวณแอ่งสกลนครนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยวเรามาพบกันในภาคต่อไปครับสวัสดีครับ